สวัสดีครับผม เติร์กนะครับกสิดิตปอกโทก iStudent รุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ครับผม โดยชื่อองค์กรนะครับผมก็จะเป็น Boots Retail ประเทศไทยจำกัดนะครับผมก็ดำรงในตำแหน่งของ Human Resource ครับผม หรือชื่อเต็มก็คือ เอช อาร์ ดี หรือ Human Resource Development and Learning ครับ ทักษะที่ได้เรียนรู้จากการฝึกงานในครั้งนี้ครับผมก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเวลาที่ดีขึ้น แล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ที่มากขึ้นครับผม แล้วก็ความสำเร็จที่เราได้มานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของตัวโปรเจกต์ Capstone ที่ช่วย improve ในส่วนขององค์กรให้มากขึ้นครับ ในส่วนของ Capstone Project ที่ได้ทำไปนะผมก็จะเป็น e-learning Revamp for Boots Retail ครับผม ซึ่งก็คือการปรับปรุงตัวของ e-learning แล้วก็ Content ของทางบริษัท ซึ่งปัจจุบันนะครับผมทางบริษัทเนี่ย ตัวของคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะล้าสมัย แล้วก็มีข้อมูลหลายส่วนที่ไม่ถูกต้องตามปัจจุบันครับผม ซึ่งทางผมก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขทำ Storyboard แล้วก็สคริปต์ขึ้นมาครับผม หลังจากทำไปแล้วนะครับผมก็ได้มีการถอดบทเรียนเกิดขึ้น ในเรื่องของการจัดการเวลาที่ค่อนข้างที่จะจัดการเวลาได้ไม่ดีพอทำให้ เวลามีความล่าช้าครับผม ซึ่งสิ่งที่ได้จากการถอดบทเรียนครั้งนี้ครับผมก็คือการปรับปรุงตัวเองในเรื่องของเวลาที่ดีขึ้นครับ โมดูลที่ได้นำไปใช้ในการทำงานนะครับผมก็จะเป็นทาง ดี เอส ดี ซี ไอ เค เอ ดี เอ ครับผม แล้วก็ อาร์ เอ็ม ซึ่งจะเป็นเรื่องของการทำเอกสาร การทำข้อมูล การทำคอนเทนต์ต่างๆ ครับผม คำแนะนำที่อยากแนะนำทุกคนนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการตรงต่อเวลาครับ อยากให้ทุกๆคนเนี่ยตรงต่อเวลามากๆครับผม เพราะว่าเป็นการทำงานกับองค์กรจริงๆครับผม ขอบคุณครับ